バレンタインなんてどう
สวัสดีค่ะ
でもいい。
พบกับ
そう思ってた
แอน Japanese
私が初めて心を込めて作ったんだ。
วันนี้จะพาทำ ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตวัน
このチョコなんだか甘いね。
วาเลนไทน์
唾液が入ってる。
วันแห่งความรักนะคะ
ちょっと硬いのはピーナッツ、それは刻
วันวาเลนไทน์ของคนญี่ปุ่นนะคะ
んだ小指の爪ちめ。
วันที่ 14 กุมภานะคะ เป็นของฝ่ายหญิงนะคะ จะให้กับฝ่ายชายนะคะ ให้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เพื่อขอบคุณที่ร่วมงานกันนะคะ ให้เพื่อนร่วมงานไม่จำเป็นต้องคนรักนะคะ มาดูส่วนผสมของเรานะคะ ในการทำช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้มันถุงหนึ่ง300 กรัมนะคะ พอดีของปีที่แล้วค่ะ ทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง มันก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็150 กรัมนะคะ แต่เขาเขียนไว้ตรงนี้ว่าช็อกโกแลต300 กรัมนะคะ ไอ้นามาคูริมุ120 ซีซีนะคะ แต่เราก็จะลดอัตราส่วน มันทำได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะคะ เราจะทำแบบที่สอง แต่มันใส่ไอ้นี่ด้วยบรันดีด้วย แล้วแบบที่หนึ่งมันจะใส่เนยด้วย ใส่เนยทำให้ช็อกโกแลตสวยงามนะคะ เราจะใส่เนยด้วย ช็อกโกแลต300 กรัม ครีมสด 120 ซีซีนะคะ แต่ตัวนี้ซื้อมา ครีมสดซื้อมา มันกี่ซีซี อ๋อ มัน200 มิลนะคะ 200 มิล 200 มิลก็200 ซีซีนะคะ 200 ซีซี เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งได้เนาะ ครึ่งหนึ่ง ใส่ครึ่งหนึ่งได้ เดี๋ยวเราใส่ช็อกโกแลตเลยนะคะ ใส่ช็อกโกแลตเวฟเลย ไป ช็อกโกแลตเราไม่ถึง300 กรัมนะคะนี่ เพราะใช้ไปแล้วปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วใช้ไปแล้วพี่น้อง หักก่อน แต่ใส่ช่องฟิตไว้ แช่แข็งไว้นะคะ ช็อกโกแลตแช่แข็งไว้ ครีมสดเราจะกะเอาครึ่งหนึ่งพอพี่น้อง กะเอาครึ่งหนึ่ง มัน200 ซีซี 200 ซีซีนี่เราเอาครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเข้าเวฟนะคะ เราจะต้มน้ำร้อนแล้วใส่ตรงหม้อน้ำร้อนคนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เรามีเครื่องเวฟเราจะเวฟ เข้าเวฟก่อนนะคะ เราเวฟ2 นาทีนะคะ มันเป็นน้ำอย่างนี้เลย พี่น้องสูตรเขาบอกใส่เนย10 กรัมเลยนี่ บาท ใส่ นี่สูตรนี้ใส่เนย บาตา10 กรัมเลยนี่นะ10 กรัมก็ท่อนใหญ่เลยดิ พี่น้อง ทำตามสูตรเขา ทำไมมันใส่เยอะจังเลย อ๋อไม่ใช่ เขาใส่เนย10 กรัมนี้ช็อกโกแลตต้อง300 กรัมนะคะของเรามันครึ่งหนึ่งเราก็ใส่ครึ่งหนึ่ง เราใส่เนยครึ่งหนึ่ง ใส่เนย5 กรัมนะคะ5 กรัมแล้วก็ตัดท่อนหนึ่ง เนย10 กรัม นี่ค่ะเนย10 กรัม เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็ใส่5ครึ่งหนึ่ง1 2 3 4 5เราใส่5ครึ่งหนึ่ง เพราะช็อกโกแลตเราครึ่งเดียว แล้วก็ใส่เนย5 กรัม เนยนี่ใส่ให้มันเงานะคะ ตีนะคะ กวนกวนกวน นี่ใส่เนยแล้วมันจะเงาสวยนะคะ นี่ใส่เนยทำให้มันเงาสวย แล้วก็ไอ โบรันดีจูซีซี โคซายินิ โคซายินินะ โบรันดีโคซายินิจูซีซี ช้อนแล้วซื้อช้อนมาใหม่นี่ อันนี้ช้อนโต๊ะโอซายิ จูซีซี อันนี้ครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชา มีแต่ครึ่งช้อน นี่อันนี้ โคซายิอันนี้ช้อนชาโกซีซี นี่ก็เขียนให้เรียบร้อยเลยโกซีซี โกซีซี อันนี้ จูซีโกซีซี บาลันดีขวดเล็กนะคะซื้อขวดเล็กมา ทำเอาทำเค้กก็ได้มันมีเค้กกี่ บาลันดี บาลันดี2ช้อนชานะคะโคซายิ โคซายิ อิจิ เราใส่ช้อนเดียวพอ ช็อกโกแลตเรามันไม่ใช่300 กรัม ช็อกโกแลตเรามันครึ่งหนึ่งใช้ไปแล้วปีหนึ่ง ใส่2ช้อนชาเดียวเมา ใส่ช้อนชาเดียวนะคะบาลันดี อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แม่พิมพ์ เรามาตักใส่พิมพ์กันนะคะพิมพ์รูปหัวใจนะคะ แต่เราได้ซื้อถุงมาแล้วนี่ เราใส่ถุงบีบดีกว่า พูดถึงตักใส่เลยก็ได้นะคะ ตักใส่เลยก็ได้ แต่มันเล็กไงกลัวมันล้น ก็เลยจะใส่ถุงเอา ใส่ถุงแล้วบีบเอานะคะ ใส่ถุงบีบเอามัน ถนัดกว่า ได้แล้วนะคะ เรามาตัดก้นกันนะคะตัดก้น ถุงตัดก้นก่อน บีบบีบบีบ เห็นไหมถ้าบีบ มันสวยกว่าตักใส่นะคะ ถ้าบีบนี่ เราไม่จำเป็นต้องบีบใส่รูปหัวใจก็ได้เราบีบเป็นรูปหัวใจเลยก็ได้นะคะถ้าบีบ แล้วเราก็มาโรยหน้านะคะ มุนอุยปุยละเนาะมือเลง <laughs> ทำยังไงดีเนาะ จุ่มน้ำร้อน หัวมันตันพี่น้อง อากาศหนาว ต้องจุ่มน้ำร้อนแล้วก็มาบีบอีกทีหนึ่ง สวยไหมสวยไหม สตรอเบอรี่ มันเหลือช็อกโกแลตเหลือก็ใส่สตรอเบอรี่พี่น้อง ใส่สตรอเบอรี่ จะทำเป็นรูปหัวใจ มันไม่เป็น หมดบั้งพอดี เหลือเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเสร็จแล้วนะคะ สวยนะคะ แล้วก็จะใส่ถุงนะคะ ช็อกโกแลตมันเหลือพี่น้อง ก็เลยเอามาราดไอ้นี้สตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่ ราดเลย สตรอเบอรี่ นี่แล้วก็ใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุง นี่รูปหัวใจเรา รูปหัวใจสวยนะคะ อันนี้สวย อันนี้เป็น ส่วนอันนี้เป็น เดี๋ยวแคะให้ดูนะคะ รับประทานได้หมดนะคะ อ่านไม่ออกเลย อ่านเลิฟไม่ออกเลย <laughs> สวยไหมคะ แล้วก็ใส่ถุงให้เพื่อนได้นะคะ เมื่อก่อนให้ไม่ได้ทำนะ ซื้อให้ลุงที่ทำงาน ซื้อถูกๆ แกเอามาคืน แกมาคืนอย่างงามเลย อย่างดีเลย <laughs> สวยๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ありがとうございました。บ๊ายบาย。